กันแบบนี้มูซาชิบอลมาเอาละครับจังหวะลุยขึ้นมาชนาธิป รอให้เพื่อนฉีกแล้วก็ไหลมาได้สวยมากครับมูซาชิซูซูกิหลุดเข้ามาบรรจงยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเหมือนกับการฉายหนังซ้ำกับเกมที่แล้วเลยนะครับที่ทางมูซาชิซูซูกิก็ได้จังหวะจ่ายของชนาธิปแบบนี้เลยครับหลุดเข้าไปยิงซัปโปโรนำ 2-1 ครับ
โอ้ชนาธิปมูซาชิซูซูกิคู่หูของจริงของซัปโปโรนะครับด้วยครั้งครับชนาธิปไหลทะลุช่องจังหวะนี้แล้วมันดีมากๆครับแล้วมูซาชิซูซูกิหลุดไปและยิงด้วยขวาอย่างนี้ไม่เหลือนะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรขึ้นนำอีกครั้ง 2-1 นะครับนาที 53 ครับ แอสซิสต์ที่ 4 ของชนาธิปไปแล้วในฤดูกาลนี้ครับ
ก็คือทุกประตูที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรทำได้ก็มาจากการแอสซิสต์ของชนาธิปทั้งหมด
ครับ
แล้วก็3ประตูที่ทางมูซาชิซูซูกิทำได้ <laughs> ก็มาจากชนาธิปแอสซิสต์ให้ทั้งหมดนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่า
โอ้โห เจโบทรอยนี่ไม่ค้อนเลยครับ
เงียบเลยเจโบทอยวันนี้ครับแต่คนนี้ต้องบอกว่าเขามาครับซูซูกิ เป็น2ประสานที่ต้องบอกว่าลงตัวอย่างมากนะครับ
คือ
สำหรับชนาธิปและซูซูกิ
ใช่ ก็คือขอให้มีตัวฉีกไป
ครับ
ชนะ